แม่คือรักแท้ของนาโน แม่ คือรักแท้ของนาโนกี่ครั้งอะ
ก็ที่หนูพูดน่ารักน่ารักเมื่อกี้ทั้งหมดไงลูกพูดให้หมดเลย
พูดได้หมดกี่ครั้ง
วันนี้นาโนดีใจอะไรมั่งครับ
ดีใจที่แม่ไปส่งที่บ้านคนเลยครับ
แล้วอะไรมั่งอีก
แล้วก็ เป็นห่วงแม่ แล้วก็รักแม่ครับ แล้วแม่ก็คือรักแท้ของนาโน
แม่ชื่นใจจะร้องไห้แล้วเนี่ย วันนี้ดีใจที่แม่ทำอะไรให้
ซื้อการ์ดให้ครับ
หรอ
แล้วก็ ทำใจใส่เสื้อให้นาโนครับ
นาโนมีความสุขไหมที่อยู่กับคุณแม่
มีความสุขครับ
จุ๊บจุ๊บกัน